สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2558 นะคะ ส่วนในส่วนของ Safety Index Future นะคะ S50Z15 เมื่อวานปิดทรงตัวนะคะ ไปที่ระดับ 801.80 จุดนะคะ เป็นราคาที่ชำระราคาช่วงเย็น ก็วอลุ่มค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ประมาณ 130,000 กว่าสัญญา นักลงทุนต่างชาตินะคะ ก็ซื้อต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 อีก 1,680 กว่าสัญญานะคะ แต่ว่ายังขายต่อเนื่องในตลาดหุ้น 5,931 ล้านบาทนะคะ ส่วน นักลงทุนสถาบันนะคะ ดูเหมือนว่าจะเข้ามาช่วยประคองตลาดอยู่ได้บ้างนะคะ โดยกลับมาซื้อสุทธิ 3,500 กว่าล้านนะคะ ในฝั่งของหุ้น หลังจากรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะ ออกมาค่อนข้างไร้ทิศทางนะคะ แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะตอบรับในเชิงบวกต่อตัวเลข GDP ของสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น 2% นะคะ ในไตรมาส 3 ดีกว่าคาดเล็กน้อยที่มองว่าจะขยายตัว 1.9% นะคะ ก็ช่วยหนุนเซนิเมนต์การลงทุนในตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐยุโรป แล้วก็ภูมิภาคในช่วงเช้านี้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยยอดขายบ้านมือสองสหรัฐก็ดูจะออกมาไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ ในประเทศยังดูไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่เข้ามานะคะ ขณะที่เข้าใกล้ช่วงวันหยุดยาวนะคะ อาจจะเริ่มเห็นปริมาณการซื้อขายหดหายไปบ้างนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของมาตรการจากทางภาครัฐในการที่จะกระตุ้นการบริโภคนะคะ โดยการ กำหนดให้ใช้ในส่วนของการซื้อสินค้านะคะ เข้ามาลดหย่อนภาษีได้นะคะ ในปีภาษีนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้มองว่าเป็นบวกต่อภาพการบริโภคในช่วงส่งท้ายปีได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นตัวที่กระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่ามองว่าหลักๆเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่เข้ามากระทบหุ้นหลักๆโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มสื่อสารนะคะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม น่าจะเริ่มทรงตัวได้หลังจากที่ ลงมาค่อนข้างแรงช่วงก่อนหน้านี้นะคะ กลุ่มพลังงานก็ มองว่าอาจจะทรงๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยก็วิ่งค่อนข้างสวนทางนะคะ ในส่วนของ NYMEX เนี่ย ฟื้นตัวขึ้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของ Brent เนี่ย ร่วงลงนะคะ จากภาวะความกังวลในเรื่องของอุปทานน้ำมันนะคะ ยังต้องจับตาดูเรื่องของตัวเลขสต็อกน้ำมันในฝั่งสหรัฐกันต่อ ส่วนS50Z15 นะคะ มองว่าการเคลื่อนไหวก็ยังแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนนะคะ ยังไม่น่าจะขึ้นไปยืนเหนือระดับ 806 จุด ได้อย่างแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีโอกาสหลุดระดับ 800 จุดลงไป 795 จุด ลงไปทดสอบบริเวณดังกล่าวได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเมื่อวานช่วงบ่ายยังไม่สามารถเปิด short Z0 Z15 ได้ก็รอเปิดอีกครั้งที่ระดับ 805 นะคะ เป้าหมายทำกำไร 797 แล้วก็ตัดขาดทุนเหนือจุดเปิด 3 จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ ลอง IRPC Z15 เปิดไว้ 4.14 บาท เราให้ถือต่อนะคะ เราทำกำไร 4.30 แล้วก็ตัดขาดทุนนะคะว่าหลุด 4.08 ค่ะ สวัสดีค่ะ